สวัสดีครับ เราได้แบทแมนตัวใหม่มาพี่โชด้าครับ นี่ไงครับ เท่เท่ เท่มากเท่มาก มีหัวตลกมีหัวของแบทแมนมาด้วย เฮ้ยอย่า มันติดกาวไว้เนี่ย ไปเลย เจ๋งเจ๋ง เจ๋งเลยครับมีผ้าจริงเลยครับ เจ๋งเจ๋ง เจ๋งมากเลยครับ ขยับได้ทุกข้อเลยครับ แบทแมนดีเลอร์รีเวิร์ด เท่มากเลยครับ พี่มีชุดด้วยพี่ช่างมันมาตั้งแต่ตอนอายุ แค่1 ขวบ นะครับ มัน แค่ดีทอยนะครับ <laughs> ดีมากนี่มันดูเหมือนขยับหัวไม่ได้ใช่ไหมครับ มันขยับได้จริงครับพี่ยังมองว่าขยับไม่ได้ครับ คิดว่าไม่ใช่ A ทอย G ทอยครับ เอเดอร์ คาบาไอเด ชิระกะอุนินี่ เขาก็เนเซได้นะ เท่เท่ ดีครับตรงนี้ถ้าขาย8 500เดี๋ยว500แพงมันมีหัวแปนด้วยนะ ชึบ ตอนนี้จะหัวมันเละ ก็มันเป็นมีน้ำมัน อันนี้ไม่ได้สั่งมาจากเน็ตอันนี้มาจากเมกะน่าจะแพงนะ
อืม
ปกติพ่อจะไม่ยอมซื้อแบบนี้เลยนะแต่ตอนนี้พ่ออ่านซื้อให้
ทำไมเขาถึงให้ล่ะคะ
ก็ไม่รู้อ่ะว่ามันตามใจตัวฉันเองนะ
พ่อเธอตามใจเธอจังเลยนะ
เราจะเปลี่ยนมือ ป๊าปีเปลี่ยนมือให้หน่อย
ใจเย็น
มันทำแบบนี้ปีมันทำแบบนี้ได้
ๆอืม
นี่ดู ป๊าปี พี่เอ้ย เซ็ตดีทอยหล่นอีกแล้ว เอ้ย เซ็ตดีทอยหล่นพอดี เซ็ตดีทอยเอ้ย เนี่ยค่ะ ของดีๆ แพงนะครับ ราคาก็สูงนะครับ มันทางซ้ายนี่ครับ นี่ครับ ครับพี่ไปเมกะพี่เห็นรุ่นนี้ด้วยครับ มันจะมีอยู่เขียนอยู่หน้าเมกะ มันจะเป็นรุ่น เห็นไหมที่น้องเคยเจอเลยครับ แบบเดียวกับที่น้องชอบได้เลยครับ จริงๆมันมีโจ๊กเกอร์ บ๊ายบาย